どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされて紛れに落ちた紅の花よ咲き誇れ運命を照らして。
กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับ Huawei MatePad 10.4 นะครับ ในการใช้งานปี 2022 กันนะครับผมก็ไม่ได้มารีวิวละเอียดนะครับ จะมารีวิวเรื่อง Harmony os เวอร์ชัน2 นะครับผม เกี่ยวกับ MatePad 10.0 นะครับผมเป็น Huawei นะนี่หน้าตา UI ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆ iPad หน่อยๆนะครับผมก็ไม่เชิงว่าคล้ายก็คล้ายแหละครับประมาณนั้นแหละ ก็คล้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันเลยว่า Harmony os มันเป็นยังไงทำไมต้อง Harmony os นี่คือหน้าตาของ Harmony นะครับ หรือ Harmony os 2.0 นะครับผม นี่ครับคือ Harmony os นะครับผม ในการใช้งานจริง ผมก็จะพูดว่าเป็นยังไงบ้างเสียงการใช้งานในปีนี้เป็นยังไงโอเคไหม และกระตุกค้างหรืออะไรหรือเปล่า หรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมถ้ามีเสียงแทรกอะไรเข้าขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยรุ่นนี้มันยังไม่มีให้อัปเดตนะ ต้องไปลงในเฟิร์มแวร์ของประเทศจีนหรือฮ่องกงก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยจะเข้าการอัปเดต Harmony os นะครับ ให้เข้าที่ My Huawei นะครับผม แล้วเปลี่ยนภูมิภาคนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มันจะเป็นของไทยใช่ไหมผมตั้งเป็นของจีนอยู่นะตอนนี้นะครับ สมมตินะ ถ้าของไทยนะครับ มันจะตั้งเป็น Harmony ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกดเข้าที่ไทยแลนด์นะครับผม กดเข้าที่ไทยนะครับ มันจะเป็นภูมิภาคไทยปกตินะ ก็คือจะเป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วกดที่สนับสนุนนะครับ แล้วกดที่เพิ่มเติมครับ แล้วเขียนอัปเดตเห็นไหมครับ ถ้าเรากดที่ตรงนี้มันจะไม่ใช่เป็น Harmony นะครับ มันจะเป็น EMUI อะครับ แต่อันนี้ผมเป็น Harmony แล้วผมอัปเดตไปแล้วนะครับ ก็เลยจะเป็น Harmony OS นะครับผม ถ้าเราจะอัปเดตเป็น Harmony นะครับ เราต้องเข้าที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผม มันก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ กดเข้าที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าที่ภาษาไทย เขียนกดที่ตัว C นะครับ จีน ที่จีนนะครับ ก็รอหมุนสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนภูมิภาคจีนนะครับ พอเปลี่ยนภูมิภาคจีนเสร็จเรากดที่รูปบ้านนะครับ แล้วกดที่อันนี้นะนี่ไอ้สีแดงๆตรงนี้นะครับ ขีดขึ้นนะ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเขียนไปนี่ Harmony OS 2.0 นะครับผม รุ่นที่อัปเดตนะครับ พวก pad นะครับนี่เห็นไหม MatePad Pro MatePad 8.0 นะครับ i 10.8 นะครับผม 10.4 เห็นไหม M6 ครับ M5 อันนี้ผมอ่านไม่ออกภาษาจีนนะครับประมาณนี้นะ 10.1 10.1 อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับผมรุ่นที่ได้อัปเดตนะครับ แล้วกดที่อันนี้นะครับผมมันก็จะเข้าหน้าอัปเดตนะพอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นให้อัปเดต มันจะเขียน Harmony OS ตรงนี้นะครับผมตอนแรกเป็น EMUI อยู่ก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะ ก็จะได้อัปเดตนะครับสำหรับการอัปเดต Harmony OS นะครับ ผมก็จะสอนประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับผม การใช้งาน widget ผมชอบนะ ผมว่าสวยงามและสะอาดและ clean ดีนะผมว่าสวยนะ ผมชอบนะสำหรับ UI ของ Harmony OS เวอร์ชัน2.0 นะครับ สวยมากนะครับ การใช้งาน ไม่มี Google เป็นยังไงบ้าง หรือมันใช้ Google ได้ไหมคำถามที่คนสงสัยอยู่ แล้วก็เป็นข้อสงสัยมาสักพักแล้วสำหรับการที่ Huawei โดนแบนนะครับผมก็ สำหรับผมแล้วก็ยังไม่ปัญหาอะไรสำหรับผมนะ YouTube ผมใช้เป็นของอันนี้อยู่นะครับผม ถามว่าลงคลิปลงอะไรได้ไหมผมก็ลงคลิปปกตินะ นี่เห็นไหมมีช่องด้วยผมก็เปิด ช่องผมเองนะครับผมก็ลงคลิปไปภาษาเรื่อยเปื่อยตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ลงได้ปกตินะลงคลิปเนี่ยลงได้ไลฟ์ได้นี่คือ YouTube นะใช้ได้ ส่วนโปรแกรมอื่นที่เกี่ยวกับ Google นะครับผมก็ เข้าในโคมของเบราว์เซอร์ของ Huawei เอานะครับสมมติกดที่รูปบ้านนะครับ แล้วกดที่ Google ครับผมเห็นขีดตรงนี้ไหม มันก็จะมีให้ใช้หมดทุกอย่างนะถ้าเราแบบจะเอารูปในเครื่อง Android เก่าเราก็มีเห็นไหมมันก็มีให้ปกตินะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะใช้ได้นะทุกคนแต่มันอาจจะยุ่งยากสำหรับบางคนนิดนึงแอปที่ไม่มีก็อาจจะต้องไปโหลดที่ อันนี้นะครับ แป๊บนึงนะ โหลดที่ APK Pure นะครับผมประมาณนั้นนะ ผมตอนนี้ YouTube ก็ปกติอะถ้าไม่โหลดตัวนี้มาผมก็ต้องไปดูในเบราว์เซอร์นะครับผม ส่วน Spotify นะครับผม Spotify นะครับ ใครที่โหลดไม่ได้ก็ต้องโหลดใน APK Pure เหมือนกันนะครับผม Facebook อะไรใช้ได้ปกติไหมใช้ได้ปกตินะ แต่อย่างที่คนรู้กันว่า Facebook มันจะต้อง ถ้าเป็นแท็บ Android มันต้องตั้งขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ มันต้องตั้งขึ้นเข้าใจไหมแต่ก็ลื่นปกติอ่ะ มันลื่นอ่ะ มันก็เล่นแนวนอนได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่เหมือน iPad นะครับ ประมาณนี้ หน้าจอมันจะไม่ค่อยเต็มเนาะ ส่วน Messenger อะไร ผมก็ยังมีปัญหาเรื่องเดียวคือ เรื่อง มันไม่ค่อยเด้งอ่ะประมาณปัญหานี้ปัญหาเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันแต่ผมก็ไม่ค่อยเปิดปกติก็ไม่ค่อยเปิดแจ้งเตือนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับ เรื่องเกมใครที่เชื่อมเกมกับ Google ไว้อาจจะมีปัญหานิดนึงก็ขออันนี้ต้อง แบบปรับตัวกันนิดหน่อยนะครับ ใครที่มาใช้แล้วก็แบบอาจจะต้องปรับตัว เรื่องการเงินใครใช้อะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าผมใช้อยู่ Shopee Pay นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะ ธนาคารแต่เครื่องนี้มันไม่มีซิมไงผมก็เลยไม่สามารถใช้แบบ พวก SCB ได้ธนาคารได้นะครับ มันก็เลยอาจจะเชื่อมไม่ได้นะครับ Lazada Shopee เป็นไงปกติทุกอย่างนะผมใช้อยู่ ส่วนแผนที่ตัวนี้ดีมากเลย ผมไม่รู้แผนที่คนอื่นเป็นยังไงแต่แผนที่ตัวเนี้ยมันนำทางเป๊ะมากแล้วก็แบบใช้งานดีนะ เห็นปะ UI โอเข้าใจง่ายแล้วแบบเลี้ยวตรงตลอดนะ อ่ะส่วนเรื่องเสียงผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะตัวนี้มันใช้ลำโพง Harman Kardon นะครับมันแบบ4ตัวเสียงดีมากๆนะผมจะเปิดเพลงให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันเอาแบบไม่ติดลิขสิทธิ์น่าจะเป็นต้องเป็นเพลง cover นะครับ เอาเพลงผมชอบนะมันมีเพลง cover อยู่นะครับ เอา ของ My Darling แล้วกันนะครับ โอเค
染まる
อันนี้เปิดเดี๋ยวเปิดเสียงให้สุดฟังนะฮะนะ
君がいないと本当に退屈だね。寂しい。
บอกตรงนะเสียงตัวนี้ดังมาก ดังมากๆนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับคือไมค์ตัวเนี้ยผมอยากจะบอกว่ามันดีมากๆตัวหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนิดหน่อยแล้วผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะอ่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงเพลงไหมเสียงเพลงคือแบบดีมากนะ นี่เปิดผ่านลำโพงนะผมได้ลำโพงนะครับ อันนี้เปิดผ่านลำโพงแล้วไม่แตกด้วยไมค์ดีมาก ผมได้ราคามาคุ้มมากๆตอน flash sale นะครับผมราคา 6,900 บาทนะครับ ใครที่ยัง หาแท็บเล็ตที่ดีๆเครื่องหนึ่งผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์หลายๆอย่างนะตัดต่อไปยังไงผมว่า สำหรับผมอะโอเคถ้าผมชอบผมตัดต่อผมใช้แอป VN ใครใช้แอปไหนผมไม่รู้แต่ผมใช้ VN อยู่นะครับผม VN เนี่ยสำหรับผมอะโอเคนะการตัดต่ออะไรแบบมันโอเคมากๆ คือผมมาใช้ iPad มาก่อนผมก็แบบรู้สึกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมนะการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือแอป VN นะครับตัดต่อส่วนตัดแอปรูปผมก็ใช้อันนี้นะผมก็แบบก็ไม่ได้เจอปัญหาเลยพิเศษนะ ใครที่เจอปัญหาอะไรก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่อง Google นะครับ ส่วนเรื่องอื่นผมก็ ไม่มีอะไรแบบจะบอกทุกคนมันโอเคมันใช้ได้งานก็โอเคดีไปหมดอะผมชอบนะครับไม่ได้เจอปัญหานะพอใช้ iPad นะครับ UI ก็สวยงามนะครับวิจง widget แล้วก็การเล่นตรงเนี้ยแบบแอปที่เราใช้ไปล่าสุดเป็นแอปอะไรอะไรพวกนี้มันดีไปหมดนะผมว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่งบน้อยนะแล้วหาแบบแท็บเล็ตดีๆเครื่องหนึ่งแล้วแบบอีกอย่างหนึ่งเลยที่ตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยแบบนะ อันนี้เวอร์ชันอันเนี้ยคือโหมดเขาเรียกว่า Desktop Mode นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เนี่ย นี่คือ Desktop Mode นะครับผม เป็นยังไงก็เหมือนจะเหมือนคอมนะครับผมก็ใช้งานแบบมันใช้ดีอ่ะ สมมติเดี๋ยวเปิดเปิดไป YouTube นะมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับเป็น Desktop กดขยายก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น Desktop นะกดนี่ประมาณนี้ มันจะไม่เหมือนตอนที่เราเปิดนะเดี๋ยวเปิดไอ้นิดนึงแล้วกัน นี่ประวัตินะเดี๋ยวต้องเปิด playlist มาได้ลืมเลี้ยวแล้วกันนะครับ มันก็จะมาเนี้ยสำหรับ desktop mode นะครับผม เดี๋ยวกาไป ต่อไปนะถ้าจะกลับนะครับ กดออกจากโหมดเดสก์ท็อปนะครับ ประมาณนี้นะ มันก็จะกลับมาเป็นหน้าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับใครผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ คือถ้าไม่ใช้ Google แบบอย่างหนักพวก Google Drive Google ที่เกี่ยวกับ Google มากๆอะผมว่ารุ่นเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ราคาก็ถูกนะครับลำโพง 4 ตัว ไมค์4 ตัว เสียงดีมากๆ กล้องก็เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ เลนส์กว้างเลย มันก็จะแบบใช้งานดีมากๆนะครับ ตัวหนึ่งเลย แบบตอบโจทย์อะตอบโจทย์ผมนะ ผมแบบคนดู entertainment อะคนดูวิดีโอแบบดูหนังอะดูหนังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย วิดีโอ 4K 2K เครื่องเนี้ย จอมัน 2K ใช่ไหม แบบผมอยากให้ดูว่ามันตอบโจทย์ขนาดไหนเดี๋ยวเปิดดูนะ Godzilla เนี่ยแหละ จอ 2K นะครับ แล้วแสงสีดำตัวนี้แสดงแบบมันสนิทมากๆอ่ะ คือผมไม่นึกว่าตอนแรกถ้าไม่รู้ว่าอาจจะเป็น IPS เลยก็ได้นะ นี่ แล้วก็คือมากๆ ตัวนี้ลำโพงดีมาก สมแล้วที่เป็น Harman Kardon นะผมแบบ ตอบโจทย์การใช้งานผมนี่นะ ดูหนังฟังเพลง
To stop what's coming.
เห็นไหมครับ
And this child. She's the only one he'll communicate with.
ครับ ประมาณนี้ดิ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามันใช้งานดีจริงๆอ่ะ มันดีอ่ะ ใครที่ไม่เคยใช้ Huawei อยากมาลองใช้ ผมก็ลองแนะนำตัวรุ่นราคาประหยัดก่อนแล้วกัน ตัวนี้เริ่มที่ 64 กิกนะครับผม แรม 4 รอม 64 นะครับ ราคาผมได้มาราคาที่ 6,990 บาทนะครับ เป็นร้านนอกแต่ประกัน 1 ปีเต็ม เครื่องยังไม่ได้แกะอะไรนะครับผมสำหรับใครที่หาซื้อก็ลองซื้อผ่าน Shopee ดูนะครับ แต่ถ้าซื้อผ่าน Huawei Store นะครับ ก็จะประมาณราคา 9,999 บาทนะครับผม ราคาเต็มนะครับผม แต่มันก็ 64 เหมือนกันนะครับ เป็นแรม 4 รอม 64 ไม่รู้จะหาตัวไหนมาคุ้มกว่านี้แล้วอะจริงๆนะ ผมพูดตรงๆนะ เราไปหาปากกาซื้อเองนะ แบบใช้ปากกาได้นะ รุ่นนี้รองรับปากกานะครับ เป็น M Pencil นะครับ รองรับ M Pencil รุ่น 2 นะครับ รองรับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะอธิบายเลยเยอะ มันใช้งานดีอะ Google ผมไม่มีปัญหาอะไรไง ผมใช้ได้รุ่นนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามช่องเดสก์ท็อปของอาสูรด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you again bye ครับผม
頭川もぐるぐるさ、この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこに捨てよ。